สวัสดีครับพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านในช่องพระแท้สบายใจนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ได้เผยแพร่ในทุกวันพฤหัสในกรณีพิเศษแต่ในช่วงปกติหลังไมค์ ก็ได้มีการแบ่งปันหมุนเวียนแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะครับตามอัธยาศัยของท่านเลยนะครับ และคลิปนี้ก็จะตอบสนองพี่น้องในช่องพระแท้สบายใจหลายคน นะครับอยากให้ทำในลักษณะเผยแพร่แล้วก็แบ่งปันเอาไว้เผื่อถูกใจและจะได้เช่าหากันแล้วก็ส่วนพระที่เช่ามาแล้วก็จะโชว์อยู่ในช่องพระแท้อยู่ในช่องพระแท้สบายใจทาง YouTube นะครับ ดังนั้นเพื่อให้ไม่เกิดความสับสนช่องทางติดต่อตามนี้เลยนะครับท่านต้อง ใส่ใจนิดนึงขออภัยนะครับแล้วก็เลขที่บัญชีธนาคารกรุงเทพต้องตามนั้น ชื่อต้องตรงเลขที่บัญชีต้องตรงนะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดของแต่ละรุ่นครับไปชมเลยครับครับ ก็ มาชมอีกรุ่นหนึ่งจะแบ่งปันกัน ก็มีเท่านี้แหละนะครับมีอีกแต่ไม่ค่อยสวยไม่ได้แบ่งก็จะเก็บไว้เป็น ศึกษาไว้เป็นองค์ครูเพราะเป็นเหรียญรุ่นแรก ของวัดไทรทองพัฒนา ของหลวงปู่ท่านเป็นเหรียญรุ่นแรกถือว่าเหรียญรุ่นแรกปี22นะครับของวัดไทรทองพัฒนา ซึ่ง มีชื่อเรียกว่าบัวห้าหรือบัวห้าดอกนะครับ จะมีนัยยะแฝง นะครับ แฝง เป็นปริศนาธรรมแค่ไหนอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็ท่านไปคิดค้นเอา ก็ผมได้ยินแต่พอ คุยถึงเรื่องรุ่นนี้ผมได้อธิบายไว้ในช่องพระแท้สบายใจเกี่ยวกับคลิปรุ่นนี้แหละว่าอาจจะหมายนิยามหรือหมายความว่ามันมีนัยยะ ของใน กุศโลบายหรือคำสอนสอนอยู่ในบัวห้าดอกนั้นซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่บัวสามเหล่าสี่เหล่า อาจจะมีถึงห้าเหล่าหรือไม่อย่างไรผมไม่แน่ใจนะ ดังนั้น ก็ ถือเป็นปริศนาธรรมนะครับและใครจะตีความออกก็แล้วแต่ นิยามคำว่าบัวสามเหล่าสี่เหล่าเอาก็แล้วกันนะดังนั้นผมจะมาอธิบายแต่วันนี้ จะมาแบ่ง กัน เบาๆนะครับ รุ่นนี้ก็ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ 3,000 บวกลบ นะผมเปิดไว้ที่ 3,000 กันแล้วกัน นะแล้วก็ ส่วน เช่าหา ชอบก็ศึกษากันดูเอาไปศึกษาดูแต่ว่าให้ดูกายภาพหน้าหลังแบบนี้ นะ กายภาพหน้าหลังแบบนี้กายภาพแบบนี้ดูได้นะครับ นะ หลังหูเหรียญจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็หน้าเหรียญจะต้องเป็นประมาณนี้ซึ่งมันจะมีนัยยะซ่อนอยู่เดี๋ยวผมกลับไปที่มุมเดิมก่อน นะให้เห็นหลังแล้วก็เห็นหน้านะครับ นะครับ ดังนั้น ผมเอาหูเหรียญออกเพื่อจะให้ท่านเห็นหูเหรียญ แล้วก็ให้ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวผมจะ ลงกล้องให้ดูใกล้ๆสักนิดหนึ่งก็แล้วกันหูเหรียญ ดู ถนัดถนีก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นงี้เป็นคิ้ว ถ้าตัวเก๊ จะเหมือนที่ใบหน้าคล้ายๆนะครับแต่ไม่มีรายละเอียดแบบพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวหนังสือนี่ดูได้หมดนะ แล้วผมอธิบายไว้ในชุดบัว5ดอกคือในดอกบัวเนี่ยมีนัยยะซ่อนอยู่ ไปดูที่ผมอธิบายได้นะครับพิมพ์คำว่าบัว5ดอก ปี22ก็จะขึ้นให้ท่านดูแล้วก็เมตตาดวงตา จะมีความคมชัด ลึกนะครับเนี่ย เป็นเอกลักษณ์เลยสำหรับ ที่เก๊ทำไม่ได้ที่ดวงตาเนี่ยผมท้าเลยทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำได้เนี่ย มันคล้ายเฉยๆแต่มันไม่ใช่นะครับเนี่ยฮะ นะ แล้วก็ หลังเหรียญก็จะมีการสภาพแบบนี้หูเนี่ยเหมือนหูถอด เนี่ยครับ จะมีรอยซ้อน แล้วมีกายภาพแบบนี้จะมีรอย ปิ้นเหยินเล็กๆตัวนี้ งั้นเดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่ง เนี่ยครับ เหมือนหูถอดเหมือนกันจะมีรอยปิ้นแบบนี้ แล้วก็ดูดวงตานะ เนี่ยครับดวงตาจมูกนี่ก็สวยนะครับแต่นี่เดียวนะแต่ว่าจมูกท่านออกแบบมาแบบนี้ เมื่อแตะไปหน่อยไปแตะในจุดโด่งไปจุดสำคัญเนี่ยมันจะเลยเหมือนโดนเยอะแต่จริงๆไม่ได้เยอะนะครับ จะถ้าโดนเยอะเนี่ยจะโดนถึงมุมปากนะพระสังเกตดูได้ตรงนั้นถ้าโดนไม่เยอะเนี่ยก็จะโดนแค่จมูก ถือว่าพระปี22ถ้าไล่เนี่ยปี62ก็40ปีนี่68นะครับ ดังนั้น ก็ประมาณนี้ก็คือนี่แปะไว้นะครับเนี่ยร่องริ้วเนี่ยพวกนี้ใช่หมดนะไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุนะ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ เนี่ย นะเดี๋ยวผมเอาไม้ชี้ให้ดูนิดหนึ่ง จะได้เกิดความเข้าใจตรงกันสำหรับ นักสะสมรุ่นใหม่นะครับเนี่ยครับ เนี่ย ตรงนี้นะแล้วก็ริ้วบนเนี่ยนะเนี่ยครับ นะดังนั้นรายละเอียดตรงนี้ดูได้เดี๋ยวผมลงให้ดูนิดหนึ่งลงกล้องให้ดูนิดหนึ่งนะครับเนี่ย
รอข้าวรอไข่
รอยบุบเห็นไหมรอยบุบตรงนี้
ต้มไข่
ที่ให้ดูเนี่ยเป็นตำหนินะแต่ว่าถามว่าเคสทำได้ได้แต่มันไม่เหมือนนะครับมันไม่เหมือนมากเลยตรงนี้ดูแล้วไม่เหมือนมากเลยนะครับ นอกจากอันนี้คือว่ารายละเอียดในส่วนที่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้อย่างเงี้ย ตัวเก๊เขาทำไม่ได้ครับตัวเก๊ทำไม่ได้เพราะพอทำปุ๊บ จะไอ้นี่เลยในกรณีเหรียญอยู่ในกรอบถ้าไปดูตัวตัด นะถ้าเหรียญแบบ ดูตัวตัดเป็นตัวตัดที่เป็นอมตะอย่างที่ผมเคยเรียนไปแล้วนะตัวตัดหูเหรียญไม่ปิ้นมากนะ ชัดไม่เอ่ยผมก็ยกเข้ายกออกรู้สึกไม่ค่อยได้กล้องไม่ค่อยได้มุมเท่าไหร่อันนี้ นะครับเนี่ย นะความหนานี่เท่ากัน อาจจะมีบางเหรียญเนี่ยอาจจะบางกว่ากันเล็กน้อยก็เป็นได้นะครับเนี่ยเจาะแล้วเป็นแบบนี้กายภาพแบบนี้เนี่ยคมเขี้ยว ตัวตัดประมาณนี้เนี่ยครับตัวตัดจะเป็นอันร่องเดียวกันเลยนะ ก็แสดงว่าไม่ได้สร้างเยอะ นะครับ ปริมาณหรือจำนวนไม่มากนะครับ ไม่มากแน่นอนยุคปี22ไม่มากแน่นะครับดังนั้น ถ้านับ ในจำนวน ศิษยานุศิษย์เนี่ย ไม่พอแน่ดังนั้น ราคาเล่นหาเนี่ย ก็อยู่ที่ 3,000 บวกลบ นะ และอยู่ที่ 3,000 บวกลบ กายภาพ นี่ครับตัวตัด จะดูไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าเนื้อแต่ละแผ่นแต่ละองค์ อาจจะมีความยืดหยุ่นต่างกันไปแข็งหรือไม่แข็งนะ ดังนั้น แต่ว่ามองในบริบทที่ เอาตัวอื่นมาเทียบด้วย ตรงอื่นมาเทียบด้วยเนี่ยครับคมเขี้ยวอื่นมาเทียบด้วย เนี่ยพิธีพิจารณาความ ของผมนะ พิธีพิจารณาชี้ชัดว่า มันต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับงั้นเหรียญนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ในลักษณะตัดมาละเยอะกว่าแต่ว่าในส่วนเหรียญนี้ก็มีเป็นบางช่วงบางตอนงั้นเหรียญตัดเก่าตัดใหม่ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ดังนั้นส่วนหน้าตา ของเหรียญก็จะออกประมาณนี้ เหรียญนี้ กับเหรียญนี้ จะมีความมันวาวต่างกันเล็กน้อยนะครับ เหรียญนี้น่าจะ เป็นการ ทำผิวใหม่นะ น่าจะเป็นการทำผิวใหม่แต่ทำมานานแล้วนะครับเพราะว่าถ้าผิวเดิมน่าจะเป็นออกายภาพประมาณนี้เพราะพระ ที่เล่ากันเมื่อกี้เนี่ยประมาณ40กว่าปีเนี่ย ดังนั้น ถ้าดูว่าเก่าใหม่เหมือนเราดูพระสมเด็จมันก็จะดูออกใช่ไหมเพราะผิวแบบเนี้ยเป็นผิวใหม่ เมื่อเทียบกันแล้วมันไม่ไปด้วยกันนะ ดังนั้น เช่าหาหรือไม่เช่าหาไม่ได้สาระนะแต่ว่าอยากจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ดังนั้นวันนี้ไม่มีคนเช่าวันหน้าเดี๋ยวก็มีคนเช่านะอันนั้นผมถือแบบอย่างนั้นดังนั้นผมจะเปิดแบ่งให้เช่าเฉพาะ สัปดาห์ละ1รุ่น ส่วนเช่าแล้วก็แล้วกันหมดแล้วหมดเลยถ้ายังไม่เช่าก็ไม่ว่าอะไรกันถ้าเช่าก็แคปหน้าจอถ้ายังอยู่ก็ประมาณนี้นะก็อย่างนี้ก็อยากจะแบ่งปันกันในราคาทุนๆนะเพราะว่าตอนนี้ ผมจะแบ่งเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเพื่อไม่ให้ ในระบบ การแบ่งปันเช่าหานั้นเนี่ยเขาผิดเพี้ยนไปจากระบบนั้นผม ถือว่าเป็น ผู้ที่ศรัทธา ต้นๆอีกคนหนึ่งแล้วก็ผู้ที่นิยมสะสมเหรียญหลวงปู่หลิว เยอะต้นๆอีกคนหนึ่ง ดังนั้นเมื่อทำอะไรแล้วก็ ต้อง หนึ่งไม่ไปเบียดเบียนผู้น้อยกว่าสองต้องเอาความจริง มาเล่าสู่กันฟังนั้นสิ่งไหนที่มันเป็นเกร็ดความจริงเล็กๆน้อยๆถ้าท่านผู้ชมหรือผู้ที่ติดตามด้วยดีเสมอมาเนี่ยได้ประโยชน์ผมก็ยินดีจะเล่าสู่กันฟังนะครับก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยดีเสมอมาสวัสดีครับ